ถ้าเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ ไซส์กลางไปหาเล็กได้ 11 ตัว แต่ว่าถ้าไซส์ใหญ่จะเป็น 4-5 ตัวต่อครึ่งโลนะคะ ลูกค้าจ๋า ราคาครึ่งกิโลกรัม 390 บาทนะคะ ค่าจัดส่งขนส่งเย็น 160 บาทนะคะ รวมกันก็จะเป็นครึ่งกิโล รวมส่งก็จะเป็น 550 บาทจ้า ถ้าสั่ง 1 กิโลจะได้ 2 ถุงนะคะ ถ้าสั่ง 1 กิโลจะได้ 2 ถุงค่ะลูกค้าจ๋า เนาะนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ ราคาอึ่งนี้คือ 680 บาทนะคะ รวมราคาส่งแล้ว 160 ก็จะเป็น 840 จ้า นี่เลยนะคะ 1 กิโลกรัม 840 รวมส่งนะคะ ลูกค้าจ๋า ค่าจัดส่งเป็นขนส่งแช่แข็งนะ ค่าจัดส่งเป็นขนส่งแช่แข็งค่ะลูกค้า บริษัทนิ่มเอ็กเพรสนะคะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 160 บาทจ้า นะคะ ลูกค้าจ๋า สั่งได้เลยนะ ทักข้อความ TikTok ไว้ เดี๋ยวแม่ค้าไปทยอยตอบนะคะ ลูกค้าจ๋า นะคะ หรือว่าไปที่แอปฟ้าก็ได้ ยายแต๋นแซบนัว หรือว่าไปที่หน้าของช่อง TikTok นะคะ มันจะมีลิงก์แอดไลน์นะคะ ลิงก์ไลน์ช้อปปิ้ง